เติมความรู้จากแสงธรรม สิ่งรอบข้างวันละหนึ่งเรื่อง หนูนั่งเล่นอยู่ที่ศาลาวัด มีโยมผู้หญิงคนหนึ่ง มาทำบุญ หนูเห็นโยมเขาแต่งตัวสวยดี หนูกำลังคิดว่า โยมคนนี้แต่งตัวสวยดี ก็มีเสียงธรรมดังขึ้นมาว่า จิตเหมือนคนใส่ กายเหมือนเสื้อผ้า เมื่อเราใส่เสื้อผ้านั้นดูสวยดี และคิดว่าเสื้อผ้านั้นเป็นเราเป็นของเรา จึงหลงอยู่กับความสวยงามของเสื้อผ้านั้น คือหลงในร่างกายจนลืมคิดไปว่า เดี๋ยวความสวยงามนั้นก็จะหายไป เสื้อผ้าแม้จะสวยขนาดไหน หากซักบ่อยๆ ใส่ไปนานๆ ก็เก่าก็เสียไป ย่อมต้องทิ้งให้เป็นขยะ เหมือนร่างกายของมนุษย์เรา หากอายุมากขึ้น ใช้ร่างกายจนเสื่อม ย่อมต้องทิ้งไปเช่นเดียวกัน หากเสื้อผ้านั้นเสียไปแล้ว ก็ต้องหาเสื้อผ้าชุดใหม่มาใส่ ถ้าร่างกายเสียไป จิตก็ต้องหาร่างกายใหม่ ร่างกายที่จิตแต่ละดวงทิ้งไป มากเท่ากับเสื้อผ้าของตนที่ทิ้งไปนั้นเช่นกัน เมื่อหนูฟังธรรมนั้นแล้ว จึงเข้าใจในเรื่องของร่างกายมากขึ้น และนำมาฝากญาติธรรมทุกท่าน ให้ได้ฟัง และทำความเข้าใจด้วยค่ะ สาธุ